เรียกน้องพูนมาตาตึ้งนั่น
ทำเป็นวิดีโอ
น้องร่นกับมือ
แล้วมันยิง
ไม่ขับทีน้องพูนเออมาตา
มันยิงก็ยิง มันบาดใหญ่
ทำอะไรคุณแม่
จบเลยเดี๋ยวเอาตอนต้นไปแหวนขึ้นมาลูก
ถึงนี่แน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 ่ไม่ชวนน้องนู้มา
เน่งเหรอ
เน่ง
เน่งไม่มามันนี่รถ
เอามาตาพี่เข้ามาเร็ว
เนี่ยไอ้เทียนกับมัน
ไอ้รู้กันมันก็ไอ้โน่อะนะพี่ก็ไอ้
มัน ยังเรียนอยู่เลยว่าไม่อะ
มันเล่นพิเศษ
เรียนพิเศษอะ
ค่ะ
น้อง
บอกได้บอกเล็กกันนั่นแหละ
เออ
น้อง
ผมก็รู้ไอ้บอกเล็กครับ
ตัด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 
มันจะช่องช่องนี่นะแสดงไอ้ตัวมันจะช่อง
หั่นหั่นผ้าใหญ่มันเลย
เดี๋ยวนี้เหรอ
วนขึ้นมา
ใหญ่มึกกันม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 ันจะมันจะยาวยาวยาวกว่านี้ใช่ไหมถึงเราหั่นใหญ่มัน
นี่นะร้อยตัวเริ่มเติมเลย
จับไปเลย
สมวัวกันไหม
จันไปเลยมาหั่นใหญ่
ตอนนี้แรกตอนนี้
จุมัวจุมัว
พกไม่มาอดนะเลี้ยงเขาแต่พกเทมากเลิกกันแล้ว
โคตรดึกตัวเรา
ตายลงไปขอนก่อนโพด
ไม่กัน
เอออะไรโคตรดึกเลย
ไอ้นี่จะหมดได้ยังมาตั้ง
เออว่ายังไง
รีดผ้ารีดท่อน
เกอร์
แม่อุ้ยแม่อุ้ยดีดฟ้าเรียบร้อยเลยแม่อุ้ยไม่ได้มา
ไม่อุ้ยจัง
แม่อุ้ยเนี่ยแม่ใส่ชุดนี้นะสาวดีดฟ้าล่อเลย
แต่ว่ากันมันไม่พอกันหนูแต่ว่ากัน
เลยนะเบิร์ดร้านอะหนู
อืมที่ไอ้นั่นพวกไหนที่นั่นเนี่ย
หนูปรุงแล้วเลย
ข้างหลังได้งง
มัน
หิวละ
แล้วอามลาวอันใหญ่เมื่อลาว